สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มน้อยเมืองสุรินทร์ครับ ลุยงานโรงแป้งอีกเหมือนเดิมท่านผู้ชม กะจะให้เสร็จก่อนปีใหม่ไม่รู้จะจบหรือเปล่านะ วันที่ 30 ก็ น่าจะหยุดแล้วนะครับ พรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่งนะผู้ชม หยุดปีใหม่ครับ วันนี้รถบรรทุก 6 คันเหมือนเดิมพี่น้อง วันนี้เป็นรถอาจารย์เปียกนะ ซูเปอร์ XM ครับคันนี้ ซูเปอร์ X ผมเมื่อวานเข้าบ้านไป เปลี่ยนซีลเร่งแท็ก หรือว่าซีลจระบีครับ ซีลแตกท่านผู้ชมซีลกระบอกเร่งแท็กครับ กระบอกที่อยู่กับล้อนำ ซีลแตกครับจระบีปิ้นออกมาก็ ทำให้โซ่นี้หย่อน ก็ทำการเปลี่ยนเรียบร้อยครับกับอาจารย์รวยเมื่อวาน ก็รับชมการทำงานด้วยกันครับท่านผู้ชมรับชมไปเรื่อยๆครับ ดินที่ตักอยู่นี่เป็นดินที่เขาน่าจะเอามาถมนะ เป็นดินที่เขาเอามาถมครับ ดินมีหลายชั้นนะ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับที่อำเภอนางรองครับ เมื่อเช้านี่เย็นเจี๊ยบเลยท่านผู้ชม แต่ตักไม่ได้หยุดเลยนะพี่น้อง เนี่ยหกล้อก็ เทเสร็จก็ตามกันมาเป็นแถวครับที่เทใกล้ๆนี่เองนะครับสังเกตดูด้านนู่นไกลๆมองไกลๆซ้ายมือไปนู่นครับนู่น ตรงป้ายสีฟ้าๆหน่อยไหม ที่เทตรงนั้นเลยนะ ใกล้ๆครับ วันนี้ก็รถบรรทุกน่าจะได้กันคนละประมาณสัก50-60 เที่ยวแล้วมั้ง วันนี้วิ่งคล่องวิ่งคล่องครับ ตักไม่หยุดเลยนะตักไม่หยุดเลย ตักไม่หยุดแล้ววิ่งคล่องด้วย ก็ต่อคิวกันมาอย่างเดียวครับ วิ่งอย่างนี้แซงคิวกันไม่ได้นะท่านผู้ชม งานใกล้ครับ แซงกันยาก นอกจากรถเสียครับ ก็จะโดนน็อกรอบเป็นเรื่องปกติครับ ด้านล่างขุดลงไปลึก ลึกกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ ลึกกว่านี้ก็ซึมออกเป็นน้ำครับเป็นน้ำซึม แล้วก็เป็นชั้นดินที่เละด้วย เอาไปถมนี่ก็ทำให้รถนี่เหยียบไปแล้วมันจมครับ ค่อนข้างที่จะถอยเข้าไปลำบาก ก็ต้องเอาแค่ชั้นที่มันแห้งๆครับ ชั้นเปียกๆก็ทิ้งไว้ก่อน ผมขุดลงไปประมาณ3 เมตรนะ ความลึกครับ น่าจะประมาณ3 เมตร งานนี้น่าจะต้องหลังปีใหม่อีกสักรอบครับ อีกสักประมาณ 3 วัน ฝุ่นฟุ้งเลยครับ ไปพี่จุ๋ม สีเขียว 2 คันครับ น้ำเงิน 4 ทั้งหมด 6 คันนะผู้ชมรถ 6 คันก็เหลือเฟือแล้วนะครับ ก็ ไม่รับรถอีกแล้วนะลูกพี่ เยอะแล้วครับ เยอะแล้วครับ รถเยอะนี่ งานวิ่งใกล้ครับ ไม่ใช่ว่าทีมงานเรายิงนะ รถเยอะแล้วครับ แค่นี้ก็ตักไม่ทันสังเกตดูเลยนี่ ผมตักไม่ได้หยุดเลยนะนี่ ถ้ามาอีกก็โอ้โหมือชาพอดีครับ ลงรถนี่เป็นตะคริวนะ เอาเท่านี้พอครับ <coughs> ถือว่ากำลังดีถือว่ากำลังดี มาเยอะก็รอเหมือนเดิมก็ตักไม่หยุดเหมือนเดิมแหละนะครับเอาเท่านี้พอครับ เนี่ยแค่นี้ก็จ่อ3แล้วนี่ วิ่งไปกลับแป๊บเดียวครับ ประมาณ 300 เมตรแล้วมั้ง วิ่งใกล้แล้ววิ่งง่ายด้วยครับ ตักมันมือเลย ผมลงงาน8 โมงนี่ก็พักเที่ยงพอดีเลยนะ แล้วก็จากบ่ายโมงมา ถึง5 โมงเย็นนี่ก็หยุดตามเวลาเลยเพราะว่าตักทั้งวันมัน ไม่ไหวครับ มันเมื่อยครับ ไม่มีโอกาสได้พักเลยท่านผู้ชมสังเกตดูครับ เมื่อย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 จริง แต่ไม่มีใช้สัญญาณเขย่าบุ้งกีเอานะ ส่งซิกให้รถบรรทุก เป็นสัญญาณออกครับ โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไม่รู้ว่าจะ หลังปีใหม่นู่นเลยหรือเปล่านะผมว่านะน่าจะประมาณนั้นครับก็เพราะว่าพรุ่งนี้ก็น่าจะได้หยุดแล้ว นะครับพรุ่งนี้ทำงานอีกวันหนึ่งนะ ครับแล้วก็จะหยุด ต้อนรับปีใหม่กับเขาหน่อยนะครับ ผมว่าจะเดินทางไปสุรินทร์ด้วยท่านผู้ชมนะ ก็ต้องหยุดครับก็ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ปีหน้าครับท่านผู้ชม ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะครับ กับภูมิลำเนาอย่างปลอดภัยนะท่านผู้ชมนะครับนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาครับ ปีใหม่แล้วครับเฮงๆปังๆทุกท่านครับ สวัสดีครับผม